แสดงว่าต้องใช่แน่ คราวนี้เขามั่นใจแล้ว หน่วยเคลื่อนที่เร็วทั้งหมดเคลื่อนพลได้ ทุกหน่วยไอรีน ทวนคำสั่ง
เช็คระบบเตรียมพร้อมบาร์เบอร์51ตั้งระบบเตรียมพร้อม
ขึ้นมา แล้วอย่าทิ้งกันไปเด็ดขาดนะ
2 นาที
อีก2 นาที
แล้วเขาเผายางรถทำไมอ่ะ
สงสัยจะโดนดักฟัง
ทางนี้ก็เผายางกันใหญ่1 นาที
2 ฟุต 1 ฟุต เคลียร์
19:12 นาที
สี่คนประจำที่รอรับเฉลย
เรนเจอร์วางแนวป้องกัน2มีคนเหนือพื้นที่ปฏิบัติการขอให้เก็บพวกซุ่มยิงด้วยเปลี่ยน
ไปแบล็กแมนลงไป RPG
2เรามีคนตกลงมา1ย้ายตำแหน่งออกมา
3ลงไปเลยไปอีก เอาละนะ นี่แล้ว หนึ่งมันมีคนเจ็บ
ทำไมนายถึงไม่ยิงอ่ะ
นี่ไงเราโดนถล่มแล้ว เรียก64นี่จะเรียก65ตอบด้วยเปลี่ยน ติดต่อเขาไม่ได้
นี่64พูดใหม่สิ25เปลี่ยน ไม่ได้ยิน25พูดอีกที
ซูเปอร์หนึ่งเรามีภาคพื้นดินมีคนเจ็บหนึ่ง ยกทางนี้เอาละไปเลยไป ไปเลย
เรียบร้อยงานไปเลย
ไปวิ่ง
เอาละรถ
กิโล11ที่61 411เปลี่ยน
สำเร็จ เฉลยอยู่ในมือเรา
ยูนิฟอร์ม
อยู่บนหลังคา
ว่าไงนะ
5 นาทีครับ
อะไรวะตั้ง5 นาที ร้อยตัวได้ไง รีบเอาขึ้นฮาเวแล้ว
เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวเข้า
พร้อมแล้วไปได้
เราพร้อมเฉลยแล้ว
เดี๋ยวสิบ้าทิพย์โอ้ยชมัดเลย
โอ64เราต้องส่งฮาวี3คันกับคนเจ็บไปก่อนอาการเขาสาหัสขอกำลังคุ้มกันมาเพิ่มไปฮาวี3คันนี่หน่อยแล้ว
ผมเองกับลูกทีม
รถ3คันแรกในขบวนเตรียมมุ่งหน้ากลับฐาน ทางนั้นเป็นยังไงบ้างทางนี้โอเคสนุกเกอร์
อาวิลาโดนยิง พระเจ้าเขาเละเลย
อาการหนักแค่ไหน
ตายแล้ว
มีผู้เสียชีวิตในหน้าที่โดมินิกวิลล่าเปลี่ยน กำลังมาข้างในแล้ว
โดนยิงพอโดนยิง
ซูเปอร์61โดนยิง
เอาเลย
61กำลังจะตก
61กำลังตกเขาเริ่มร่วงแล้ว
ย้ำอีกครั้ง61กำลังร่วง
ฮอเราตกหนึ่งลำในเมือง
ซูเปอร์61อยู่บนพื้นดินแล้ว
นายบอกท้ายคอนวอยได้ไหม ได้ครับ ผมจอดที่จุดตกได้ไหม
ตกลงสตาร์41ไปเดี๋ยวนี้
2564เรียกเปลี่ยน
25ต่อเปลี่ยน
25ไปทางตะวันออกอีกแล้วจะเห็น วางแนวป้องกันตรงนั้นแล้วนาย25ได้ยินแล้วใช่ไหมเปลี่ยน
ได้ยินแล้วเอาละเธอจุดนี้ เราประกันมุมนี้ แล้วออกไปกับขบวนฮัมวี เอาละ
นี่เนี่ยลำบากชะมัดเลย
เรียกสอง
สถานการณ์แบบนี้เราต้องไปด้วยกันไปวางแนวป้องกันให้รถฮัมวี
เอาละ เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้
ไป เฮ้ยครับ ออกห่างกำแพงหน่อย
ไปเลยแมดด็อก ที่สองคอนวอยกำลังจะเคลื่อน
เฮ้ยซอมบี้
ไป
สงสัยก็ลืมเราอะ
สี่